เพียง ญาติธรรมที่เป็นแม่ของลุงเราโน่อย่างเดียวไม่ได้เป็นเฉพาะราชธานีนะคนชาวโศกไม่ได้ว่าคนอยู่ราชธานีก็เป็นคนบ้านราชไม่ได้รู้จักหรือว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์กับชุมชนอย่างเนี่ยเขามาจากศีรษะเขายังรู้สึกดีๆกับคุณแม่เลยนั้นมาอยู่ที่นี่ญาติเยอะนะ <laughs> เป็นจำนวนพันเพราะว่าเราเป็นลูกพ่อครูโพธิรักษ์เนี่ยพระโพธิรักษ์เนี่ย <laughs> ท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะโพธิสัตว์คือผู้ที่เอามาต่อความเป็นโพธิให้แก่คนได้นะโพธิสัตว์สอนคนให้บรรลุธรรมได้ไว้ง่ายเถอะนะ สอนคนให้ลดอบายมุขได้ไม่เวียนกลับได้นะสอนคนให้ลดกามคุณลดละสอนคนให้เป็นอรหันต์ได้ว่างั้นเถอะพระโพธิสัตว์เนี่ยแต่ถ้า เป็นไม่ใช่โพธิสัตว์จะทำให้เกิดชุมชนอย่างนี้ให้เกิดศรัทธาเออเอาอะไรมาหลอกให้ยายบุญรุ่งเนี่ยนะเอาเงินมาหลอกให้ยายมาอยู่ที่นี่นะ ยายไม่มาหรอกนะเพราะว่าเอาเงินมาหลอกก็เหมือน อะไรมาแล้วมันไม่มีเงินให้นะที่นี่ <laughs> มีแต่จนนะมีแต่อะไรอะความไม่มีอะเพราะฉะนั้นคนมาอยู่ที่นี่จริงๆต้องมีปัญญาจริงๆว่ามาที่นี่เนี่ย มาลดละมาเสียสละมาเอาสมบัติซึ่งไม่ใช่สมบัติโลกโลกที่คุณยายได้หมดนะมีลูกเนี่ยมีชื่อเสียงมีลาภสักการะคุณยายจะเอาความสบายระดับไหนระดับพรีเมียมขนาดไหนใช่ไหม เอาแบบคนรับใช้ไหม ผักไร้สารพิษก็เสิร์ฟซื้อมากินได้ใช่ไหม แต่มาว่าหากินได้นะข้างนอกก็สั่งซื้อมาดีเดี๋ยวนี้ไลน์อะไรอะเอ็กเพรส <laughs> สั่งออนไลน์มาให้สิใช่ไหมอยากจะอยู่แบบไหนมีลิฟต์มีอะไรทำได้หมด แต่ไอ้แบบนั้นน่ะเรียกว่าสมบัติโลกียะ ได้ลาภยศชื่อเสียงได้ตำแหน่งคุณจะได้กี่ชาติทำแบบนี้ได้กี่ชาติ ไม่ได้หรอกนะเพราะยิ่งมียศมีตำแหน่งอย่างเป็นนักการเมืองเนี่ยนะ ไปแล้วเป็นโกงเนี่ยนะถามว่าทำบาปขนาดนี้จะได้เกิดเป็นคนอีกไหมไม่ได้คุณได้ชาติเดียว คุณใช้บุญเก่าเขาเรียกสมบัติเก่าหมดกุศลเก่าหมดคุณก็กลับไปเวียนกลับไปเป็นเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดมาเป็นคนที่อะไรว่าเกิดมาไม่สมบูรณ์อะไรต่างๆผิดศีลห้า คุณยายรู้แล้วว่าสมบัติเหล่านี้ไม่เที่ยง คุณยายก็มาเอาสมบัติที่แท้จริงคือจิตใจที่มันไม่ติดยึดอบายมุขคุณยายไม่ติดยึด ขี้เกียจไหมคุณยายขี้เกียจไหม ขยันจนเกินนะต้องเบรกนะ เพราะฉะนั้นความขยันและสมรรถนะเนี่ยมันเป็นสมบัติที่ติดตัวเราไปทุกภพชาติคุณยายก็มาเอานี้ดีกว่าใช่ไหมล่ะถ้ามาเอาสมบัติทางโลกก็ไปอยู่กับลูกใช่ไหมลูกให้ทุกอย่างอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณยายเลือกทางที่พระเจ้าท่านสอนพ่อครูท่านสอนเป็นสมบัติที่จะติดจิตวิญญาณติด อัตภาพเราไปเนี่ยทุกภพชาติ เลิกอบายมุขได้ เลิก หมากพลูใช่ไหมคุณยายแต่ก่อนติดหมากนะ ไปเอาออกตอนที่ไปงานชาวโศกนี่แหละไปตั้งสัจจะกับสมณะว่าไม่เอาละอบายมุขคุณยายก็เลิก เผลอไปกินทีนึงอะไรปากพองคุณยายเคยเล่าอ่ะต้องไปตั้งสารภาพผิด <laughs> สารภาพผิดก็มันก็หายปากพองแล้วก็เลิกขาด ชาตินี้เลิกหมากพลูเลิกอบายมุขได้ชาติต่อไปก็เลิกได้ง่ายๆไม่ติดอีก แต่ถ้าชาตินี้ มีเงินมีตำแหน่งได้เป็นอะไรอ่ะคุณหญิงแล้วกันคุณหญิงบุญรุ่งสมมตินะได้ยศอยู่สูงเลยนะชาติหน้าจะได้เป็นคุณหญิงอีกไหม ไม่ได้เผลอๆเอายศคุณหญิงไปทำไม่ดีไม่ได้เกิดเป็นคนอีกเห็นไหมเพราะนั้นคุณยายในฉลาด ฉลาดในทางธรรมะมีเขาเรียกมีปัญญา แต่ถ้าฉลาดทางโลกเนี่ยเขาเรียกมีไม่ได้มีปัญญาเขาเรียกมีความแค่เป็นเฉโกเท่านั้นคุณยายมีปัญญาจึงเลือกมาอยู่ที่นี่แล้วคุณยายอาตมาให้พวกเรานี่ไปสัมภาษณ์คุณยายไว้ประมาณ7 ปีที่แล้วก็ถามนะว่าถ้าคุณยายมีงานศพแล้วจะบอกอะไรแก่คนที่มางานศพบ้างนะ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้นะแต่อาตมาก็จะบอกให้ละกันบอกแทนคุณยายละกันมี3อย่างคุณยายฝากแต่งานศพคนมางานศพไม่ได้มีคลิปนะพอดีมันยาวมาสรุปให้เลยกัน ข้อหนึ่งคุณยายบอกว่า พยายามรักษา กรรมของตัวเองให้บริสุทธิ์ขึ้นนะบริสุทธิ์ที่สุดที่จะไม่ไปทำชั่วข้อหนึ่งนะข้อสองคุณยายบอกว่า มีสัจจะ อย่าให้ชีวิตตัวเองเนี่ยไม่มีสัจจะคือพูดและทำอะไรให้ทำจริงทำจังทำให้ได้ผลต่อเนื่องจริงจังแบบที่คุณยายตั้งใจว่าจะมาเผาที่นี่ก็ได้มาเผาที่นี่ ตั้งใจจะมาอยู่ที่นี่ก็ได้มาอยู่ที่นี่จริงๆตั้งใจจะเลิกอบายมุขก็เลิกเด็ดขาดตลอดชีวิตจริงๆไม่ได้เวียนกลับแอบไปกินหมากไหมเนี่ย ยายขิมเห็นคุณยายแอบไปกินหมากไหม ไม่มีใช่ไหมเลิกตลอดชีวิตนะ แล้วข้อสุดท้ายเนี่ยคุณยายเคยมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้หมดกิเลสนะ ยังมีไปผิดใจทะเลาะกับคนข้างบ้าน นะจนไม่มองหน้ากันคุณยายบอกเลยว่าบอกฝากลูกฝากหลานฝากทุกคนว่า อย่าให้ความติดใจความไม่ชอบใจเราเนี้ยติดไปในชาติหน้าให้มันจบในชาตินี้ จบยังไงจบที่ตัวเองคุณยายก็ยอมไปขอโทษบางทีคุณยายอาจจะไม่ผิดก็ได้ใช่ไหมแต่ยอมไปขอโทษเขานะ เขาพอคุณยายไปขอโทษเขาบอกโอ้ฉันก็อยากจะไปขอโทษเจ้าเหมือนกัน <laughs> ก็หายกันนะหายกันนะมันไม่ติดใจกันแล้วก็จบชาติต่อไปก็ไม่ต้องไปติดใจกันเนี่ยฝากไว้3ข้อนี้แหละถ้าจะตอนเนี้ย มีอะไรติดใจกันอย่าให้มันติดวิญญาณ ยังเห็นหน้ากันอยู่เนี่ยมันขอโทษกันได้มันขออภัยกันได้ มันเรียกว่าปล่อยวางกันได้ตอนนี้นะถ้าเราไม่ทำ มันก็ติดใจเราไปใช่ไหมชาติหน้าเจอกันอีกเอาเหมือนกับสัตว์นะ <laughs> มันก็ทะเลาะกันอีกนั่นแหละนะไม่จบอ้าว ให้จบเพียงชาตินี้วันนี้เรามาระลึกถึงนามความดีของคุณยายบุญรุ่งวรรณปะเกนะซึ่งเป็นที่รักที่เคารพของลูกหลานและผู้ที่ได้ใกล้ชิด ก็อนุโมทนาที่พวกเราได้มาพร้อมเพรียงกันเดี๋ยวเราจะไป ใช้เพลิงชาวพุทธเราจะใช้ เผาเพลิงเผา ให้ไม่ติดยึด นะคุณยายจากไปแล้วเป็นภพภูมิใหม่ที่ดีแล้วไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องมีน้ำตาไม่ต้องมีอะไรนะแต่ให้รู้ว่าคุณยายไปดีละเรามีหน้าที่จะต้องดำเนินรอยตามคุณยายเนี่ยมันคุณยายจะอยู่กับเราตลอดอย่างนี้แหละอ้าวโมทนาสาธุทุกท่าน กราบหนึ่งครั้งแล้วก็ไปได้คนไหนไม่สะดวกไม่เป็นไร เคารพธรรมหนึ่งครั้งคนไหนเข่าไม่ดีก็ไม่เป็นไร นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้ได้เข่าไม่ดี <laughs> เคารพธรรมหนึ่งครั้งเดี๋ยวเราไปกัน อ้าวสาธุ เชิญเชิญ
ชมถ้าใครชื่นชมจะสมปรารถนา ยึดหลักศีลห้านำพา ยึดหลักเอาศีลห้านำพาเอาศาสนามาเป็นแกนนำ